การแบ่งเซลล์ไมโทซิส ไมโทซิสเป็นการแบ่งนิวเคลียสเพื่อเพิ่มปริมาณเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิต โดยในเซลล์ร่างกายจะมีจำนวนโครโมโซมอยู่2ชุด เมื่อผ่านกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสสมบูรณ์แล้วจะได้เซลล์ลูกจำนวน2เซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมทำให้มีจำนวนเซลล์ในร่างกายเพิ่มขึ้นแต่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนเดิมทุกประการ เมื่อเซลล์แบ่งนิวเคลียสเรียบร้อยแล้วจะมีการแบ่งไซโทพลาซึมซึ่งจะแตกต่างกันในเซลล์สัตว์และเซลล์พืชดังนี้ เซลล์สัตว์เยื่อหุ้มเซลล์จะขอดเข้าหากันแล้วแยกออกได้เซลล์ลูกจำนวน2เซลล์ โดยแต่ละเซลล์จะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้น เซลล์พืชจะสร้างแผ่นกั้นตรงกลางเซลล์แล้วขยายไปตรงผนังเซลล์ จากนั้นเซลล์พืชจะสร้างเซลลูโลสไปสะสมที่แผ่นกั้นเซลล์ อินเตอร์เฟส เป็นระยะที่เซลล์เตรียมพร้อมก่อนเริ่มแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึมด้วยการสังเคราะห์สารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการแบ่งเซลล์และมีการจำลองตัว DNA ทำให้โครโมโซมจากเดิม1แท่งมี1โครมาทิดกลายเป็น2โครมาทิดยึดติดกันด้วยเซนโทรเมียร์โดยเซลล์ในระยะนี้มีนิวเคลียสขนาดใหญ่และเห็น นิวคลีโอลัสชัดเจน
ต่อมาเป็นระยะที่ 2 ครับ โฟเฟส เป็นระยะที่เราสามารถมองเห็นนิวเคลียสได้อย่างชัดเจนครับ เพราะว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยยังไม่สลายไปครับ แต่ว่านิวคลีโอลัสเนี่ยสลายตัวไป เหลือแค่โครมาทินที่จะขดตัวกลายเป็นโครโมโซมที่สั้นลงและมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ โดยเซนโทรโซมทั้ง 2 ชุด โดยแต่ละชุดเนี่ยจะประกอบด้วยเซนทริโอล2อัน วางตัวในแนวตั้งฉากกันครับ ซึ่งอยู่ในไซโทพลาซึม ที่เคลื่อนที่ออกห่างจากกัน และมีการสร้างเส้นใยสปินเดลเกิดขึ้นครับ ต่อมาเป็นระยะที่ 3 ครับ เมทาเฟส เป็นระยะที่เยื่อหุ้มของนิวเคลียสเนี่ยสลายตัวไปแล้วครับ และเส้นใยสปินเดลเนี่ยเข้าไปยึดกับไคนีเทอคอร์ซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่บริเวณเซนโทรเมียร์ เมื่อเซนโทรโซมเคลื่อนที่เส้นใยสปินเดลเนี่ยก็จะดึงโครโมโซม เคลื่อนตัวมาเรียงกันอยู่บริเวณกลางเซลล์ในแนวระนาบครับ เรียกว่า metaphase plane จึงทำให้มองเห็นโครโมโซมชัดเจนที่สุดในระยะนี้ครับ
แอนาเฟส แอนาเฟสเป็นระยะที่เส้นใยสปินเดิลหดสั้นลง จนทำให้โครโมโซมแยกออกจากกัน ไปยังทางตรงข้ามไปยังขั้วของเซลล์ทำให้โครโมโซมเนี่ยแยกออกมาเป็น 2 กลุ่ม ซึ่งในแต่ละกลุ่มจะมี 1 โครมาทิด ในระยะนี้นั้นจะเป็นกระบวนการการแบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา 2 เซลล์ ซึ่งในระยะแอนาเฟสเป็นระยะที่ใช้เวลาสั้นที่สุดในบรรดาของระยะทั้งหมด หรือขั้นตอนทั้งหมดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเทโลเฟส เมื่อโครโมโซมแยกออกเป็น 2 กลุ่มที่ขั้วของเซลล์แล้ว จะหยุดการเคลื่อนที่ เส้นใยสปินเดิลจะสลายตัวไป มีการสังเคราะห์เยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัสขึ้นอีกครั้ง โครมาทิดจะคลายตัวและยืดออกมาเป็นโครมาทิดที่มีลักษณะเป็นเส้นบางๆ ในตอนปลายของระยะนี้นั้น จะเห็นว่าเซลล์มีนิวเคลียสเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 ส่วนนะครับ